ผมมีเรื่องคุยกับท่านสองเรื่องวันนี้กูทนไม่ไหวแล้วพี่น้องครับ วันนี้ผมทนไม่ไหวแล้วนะครับ ไอ้หลักกิโล นะ มึงนี่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะจัดให้หลักกิโลเดี๋ยว นะ กูจะบอกมึงนะไอ้หลักกิโลไอ้กูเชียร์นะ จริงๆกูไม่ได้อยากยุ่งกับมึงนะเพราะกูเห็นว่ามึงเนี่ยนะ ก็มีความเป็นคนทำมาหากิน มึงก็รักครอบครัวมึงนะแต่มึงอย่าเสือกเรื่องกูมาก วันวันหนึ่งมึงค่อนแคะแกะเกากูแซะกูอยู่นั่นน่ะ มึงเห็นกูนิ่งมึงได้ใจใช่ไหมหลักกิโล นะเดี๋ยวกูจะไปเยี่ยมเมียมึงกับมึงถึงที่หน้าร้านแล้วกูจะด่าแม่งที่หน้าร้านไอ้สัตว์ นะกูจะถามมึงต่อหน้าทุกคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะกูจะไปหามึงถึงร้านไอ้เวร กวนส้นตีนสาบานให้พ่อมึงตายไหม ว่ามึงไม่ได้พูดถึงกูหรือไม่ได้พูดถึงไอ้ดำแจ๊อะไรเนี่ยไม่ได้มาถึงสาวิตรี นะครับ จริงๆมึงควรจะเอาสันดานเมียมึงมาพิจารณานะ คนทำมาหากินอย่างนั้นนะมึงควรจะรักษาเขาเอาไว้ นะไอ้หลักกิโล วันวันหนึ่งมึงหาแดกไม่พอมึงต้องมาเกาะกระแสกู หิวแสงเมาแสงจากตรงเนี้ยทั้งที่มึงใส่หัวมุดหัวไปตั้งกี่เดือนกี่ปีแล้ว มึงเห็นกูเงียบนิ่งมึงแซะกูทีขึ้นทีขึ้น ฮะ เดี๋ยวเมียมึงไลฟ์สดนะเดี๋ยวกูจะเข้าไปถามเดี๋ยวกูจะเข้าไปถาม นะเดี๋ยวเมียมึงไลฟ์สดขายของทุกครั้งกูจะเข้าไปถามถ้ามึงยังไม่หุบปากนะกูจะบอกให้
ไม่ต้องมาขู่กูนะ กูย้ายบ้านแล้ว <laughs> กูย้ายบ้านแล้วมึงหากูไม่เจอแล้วนะ
เดี๋ยวกูจะเอาคนเข้าไปถาม กูถามมึงจริงๆนะไอ้เตี้ย นะมาพอดีเลยครับดำแจ๊ะ อีกุลา นะ เฮ้ยมึงใส่หัวไปจากชีวิตพวกกูได้แล้ว กูเห็นมึงไปค้าขายมึงก็น่าจะมีความสุข แต่อาจจะไม่พอแดก นะไม่พอแดกมึงก็ไปเล่นเรื่องอื่น มีเรื่องให้มึงพูดเยอะแยะนะไอ้หลักกิโลไอ้เตี้ยไอ้กูเชียร์ โอ้รู้สึกมึงถี่เหลือเกินนะช่วงนี้มึงถี่นะมึงเล่นงานแต่กูนะมึงเล่นงานแต่สาวิตรีนะ กูประกาศมึงตรงนี้เลยนะไอ้หลักกิโล นะถ้ามึงไม่หยุดนะเดี๋ยวกูจะเดินทางไปหาเมียมึงกับมึงที่ร้าน นะกูจะไปถามมึงด้วยความสุภาพ ไม่มีจะแดกเลยครับ
ฮะทำให้ได้ กูเชียร์กูเชียร์ <laughs> หัวเราะอีกแล้วเมากัญชา <laughs>
วันวันหนึ่งมึงแซะแต่คนในหัวโล้น หรือมึงแซะไอ้ทนงทนวยก็อย่างกูเนี่ยมึงไม่มีจะแดกใช่ไหม มึงขายของเมียมึงขยันไม่พอแดกใช่ไหม มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรออยู่ไหน ฮะ กูจะไปด้วยความสุภาพ กูจะไปถามเมียมึงซิว่า มึงสนับสนุนให้ผัวมึงทำอย่างนี้หรือเปล่า นะ สวัสดีครับแม่วัฒนา รู้สึกอีหลักไอหลักกิโลไอเหี้ยเตี้ยนี่แม่ง หนักข้อขึ้นทุกวันครับแม่วัฒนาครับ มึงเป็นอะไรกันนักหนา กูไม่ใช่พ่อมึงไม่ต้องคิดถึงกูทุกวัน ดำแจ๊กก็ไม่ใช่แม่มึง นะ มึงไม่ต้องคิดถึงพ่อถึงแม่มึงขนาดนี้ มึงพูด มึงด่าเขาสาธุขอให้เวรกรรม ขอให้ร้านมึงชิบหายเจ๊งขาดทุน เออ มึงต้องการแบบนี้ใช่ไหมไอ้เตี้ย มึงต้องการแบบนี้ใช่ไหม หรือมึงจะกูโทรหาเมียมึง เอาไหม กวนส้นตีนมาทุกท่านครับ รู้สึกว่าไอ้เตี้ยกูเชียร์นี่จะหิวแสงนะ ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับแม่งเลยนะ ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยนะ รู้สึกมึงแซะกูจังเลย เออ มึงแซะกูจังเลย นะ สาบานไหมว่ามึงไม่ได้หมายถึงกู เอาไหม เอาเปล่า ข้าพเจ้าขอสาบานนะครับ เอาไหมเนี่ยมึงกล้าไหม เออ อย่ากวนตีนไอ้เตี้ย นะ มึงเจ๋งนะ มึงรู้สึกมึงเก่งนะ มึงจำคราวที่แล้วไม่ได้นะ เกือบตายนะ ไปดูหมิ่นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเกือบตายมึงยังไม่จำใช่ไหม มึงเอาอย่างนั้นใช่ไหม เอ๊ะมึงเรียกกูโทรหาเมียมึงไหมไอ้สัตว์ เอาไหม เอาไหมเดี๋ยวกูโทรหาเมียมึงไหม เอาไหม เออ เอาป่ะ เออ นะ เดี๋ยวกูจะโทรหาเมียมึงเอาไหม มา เดี๋ยวเมียมึงขึ้นไลฟ์เมื่อไหร่นะมึงเจอกู เออ ทำไมคุณมีผัวแบบนี้ ทำไมคุณมีผัวปากอย่างกระโถนแบบนี้ นับจากวันนี้นะครับ ถ้ามึงไม่หยุดนะ เดี๋ยวกูจะเข้าไปในช่องไลฟ์เมียมึง กูจะหาคนเข้าไปในช่องไลฟ์มึง กูจะถามเมียมึงตลอด หรือไม่อย่างมากกูก็เดินทางไปหามึง นะ ไอ้ร้านมึงแค่ปากซอย กูจะไปถามมึง มึงจะเอาไงกับกู มึงว่ามาเลย เฮ้ยตลกอะ กูไม่ใช่พ่อมึงดำแจ๊ะก็ไม่ใช่แม่มึงที่มึงจะคิดถึงแล้วมึงต้องค่อนแคะแซะด่าเขาทุกวันด่าเขาไปอย่างนั้นด่าเขาไปอย่างนี้มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เตี้ย มึงอย่าพลาดนะไอ้เตี้ยกูจะเอาแม่ให้หมดโตเลยมึงอย่าพลาดนะ มึงอย่าพลาดนะไอ้เตี้ยกูบอกมึงจริงๆกูพูดกับมึงจริงๆตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวมึงคอยดูตอนที่เมียมึงเอฟของนะขายของไง นะเดี๋ยวมึงดูตอนที่เมียมึงขายของแล้วกูจะเข้าไปถาม นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาด่าผมอยู่เรื่อยด่าดำแจ๊ะอยู่เลยเขาทำไปหาพระแสงเงาอะไร มีใครเห็นด้วยไหมครับเดี๋ยวผมจะทักไอ้เตี้ยมันเข้าไป นะ มีใครเห็นด้วยไหมครับ นะ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอมึงเห็นกูเงียบเงียบ นะ มึงเห็นกูเงียบเงียบกูไม่ คือกูไม่ตอบโต้มึงอ่ะนะ กูไม่ตอบโต้มึงกู นู่นนี่นั่นมึงกูไม่ตอบโต้มึง ได้ใจเหรอ มีใครเห็นด้วยไหมครับที่ผมจะเข้าไปใน ผมจะโทรไปหาเมียมัน นะ เดี๋ยวร้านมึงกระจุยกูจะบอกให้เดี๋ยวกูจะเข้าไปหามึงกูจะไปถามมึงกูจะอุดหนุนมึง เดี๋ยวกูจะไปอุดหนุนมึงกูจะไปซื้อผ้าให้เมียกู นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงก่อน นะ มึงทะลึ่งอ่ะนะครับ เดี๋ยวกูโทรก่อนเดี๋ยวกูโทรก่อน เดี๋ยวกูโทรแป๊บนึงเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึง นะ ไอ้เวร นะครับ ทำเหี้ยอะไรวันวันหนึ่งไม่มีเหี้ยอะไรนั่งด่าคนอื่น เดี๋ยวกูหาปากกาก่อน กูถามจริงๆพวกกูไปทำอะไรให้พวกมึงเหรอ ไอ้หัวโล้นหรือไอ้ทนายคนนี้ไปทำอะไรครอบครัวมึงชิบหายเหรอ ฮะ เดี๋ยวกูจะโทรหาเมียมึงนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูหาเบอร์ปากกาก่อน นะ เก่งเหลือเกินนะในช่องเนี่ยเก่ง นะ ในช่องนี้เก่งเหลือเกิน เดี๋ยวมึงก่อน เดี๋ยวกูจะร้องเรียนแม่งเลยที่ห้างเนี่ยเดี๋ยวมึงคอยดูนะ ไอสัตว์ ขายของด่าคนอื่น นะไลฟ์สดขายด่าคนอื่นขายของด่าคนอื่น เดี๋ยวกูจะแจ้งไปที่ห้างแม่งเลยเดี๋ยวก่อน ว่าปล่อยคนอย่างนี้มานั่งขายของในห้างคุณได้ไง ฮะ อย่ามาตลกสวัสดีครับคุณประกรณ์ พี่ประกรณ์ไอ้เหี้ยเตี้ยหลักกิโลนี่นะเล่นไม่เลิก นะ วันวันหนึ่งนี่นะ ไม่ไอ้โล้นบ้างไอ้ละไอ้โล้นบ้างอะไรนี่บ้างไม่ก็ดำแจ๊ะบ้างนะ เออ คือไม่มีแสงตรงไหนแล้วมาเอาแสงที่ผมจะเอาแสงที่ดำแจ๊ะหรือกูลา มึงจนตรอกขนาดนั้นเหรอไอ้เตี้ย ฮะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยมึงออกไปแล้วจากชีวิตพวกกูเนี่ยกูก็ไม่อยากจะยุ่งกับมึง กูก็นั่งฟังมึงเนี่ยมึงจะพูดกูถึงกูกี่คลิป ดูสิ มึงจะพูดถึงกูกี่คลิป นะ มึงเล่นไม่เลิกเลยนะ มึงเล่นกูไม่เลิกเลย นะมึงด่ากูทุกวันกูก็ ถือซะว่าให้ทานมัน พอเงียบๆได้ใจเอาอีก เล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก นะ ถึงแม้มึงไม่ได้เอ่ยชื่อกูนะมึงหมายถึงใครมึงสาบานไหม ถ้าหากไอ้เตี้ยหลักกิโลที่มันด่าไอ้โล้น ไอ้ธนวย หรือด่าดำแจ๊ะหรือกุลานะครับ หมายถึงสาวิตรีหรือพัชรมนหรือหมายถึงนายสมเกียรติโรจนวรกมล ข้าพเจ้าขอให้ร้านค้าของมันขาดทุนชิบหายนะข้าพเจ้า ขอให้ร้านค้าค้าขายของมันชิบหายไวป่วง นะครับ คนซื้อของไม่จ่าย ติดหนี้มันให้บานตะไทยให้ร้านมันล้มละลายสาธุ กูก็เล่นทางเนี้ยมูเตลูเนี่ย มึงเถียงกูไหม เดี๋ยวกูจะรอเมียมึงขึ้นไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวกูจะเข้าไปถาม นะ เดี๋ยวกูจะเข้าไปถาม เดี๋ยวกูจะเข้าไปถามมึงหมายถึงใครวะ ฮะ นะ กูจะเข้าไปถามมึงว่ามึงด่ากูทำไม ฮะ กูถามจริงมึงด่ากูทำไมมึงค่อนแคะแกะเกากูทำไม กูไปทำให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงตรงไหน ดำแจ๊ะเนี่ยมันไปทำให้มึงทำร้ายมึงตรงไหน นะไอ้สักกะหมา นะรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ สูงไม่เกิน140ยังไม่พอจิตใจยังสักกะหมาอีก มึงเป็นคนที่ซวยมากนะที่กูด่าเนี่ยในรอบหลายๆปีที่กูไม่เคยด่าใครอย่างเงี้ย นะ มึงแน่จริงมึงไลฟ์สดขึ้นมา มึงไลฟ์สดขึ้นมา เดี๋ยวกูจะเข้าไปเดี๋ยวกูจะเข้าไป กูจะเข้าไปมึงไลฟ์สดขึ้นมานะ เก่งเหลือเกินนะครับเก่ง นะ เก่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกูกูจะกดติดตามมึง ไอสัตว์เด้งขึ้นมาเมื่อไหร่มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู นะ